สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมา present เรื่องสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ธนาคารขวดค่ะ ธนาคารขวดมีไว้ทำอะไรคะธนาคารขวดมีไว้ให้เพื่อนๆเวลากินน้ำเสร็จแล้ว เอาไปใส่ในธนาคารขวดที่เราเตรียมเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไปรีไซเคิลหรือว่านำไปขายเพื่อที่จะนำเงินนี้มาพัฒนาในโรงเรียนค่ะ ต่อไปค่ะ รีไซเคิลค่ะ ชุดรีไซเคิลเพื่อนๆอาจจะงงว่าจะใส่ได้หรือเปล่า ชุดรีไซเคิลนั้นเคยใส่มาแล้วค่ะดิฉันเคยใส่มาแล้วนะคะ เอาไว้เดินแบบแฟชั่นโชว์นะคะแฟชั่นโชว์ในโรงเรียนค่ะสร้างความบันเทิงนะคะ ต่อมาค่ะรณรงค์การแยกขยะค่ะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินบ่อยครั้งนะคะ ว่าการรณรงค์แยกขยะนั้นมีผลต่อเรายังไง ค่ะ รณรงค์การแยกขยะนะคะหนึ่งเลย จะทำให้โลกไม่ร้อน เพราะว่ามีการแยกขยะแล้ว จะไม่มีการมั่วและจะไม่เหม็นค่ะ ต่อไปค่ะ คุณน้ำค่ะ
การธนาคารกระดาษนะคะ จัดขึ้นเพื่อนำกระดาษที่ใช้แล้ว ไปทำอักษรเบรลให้กับคนตาบอดนะคะ ซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยส่วนมากจะใช้กระดาษกันสิ้นเปลืองค่ะ ใช้ไม่ครบหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนำไป ผลิตเป็นอักษรเบรลเนาะให้คนตาบอดได้อ่านหนังสือกันอะไรเงี้ยค่ะ หรือถ้าแบบว่ามันเกินจะเยียวยา เราก็จะนำไป
ทำเป็นกระดาษสานำไปห่อของขวัญอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆสวยๆเลิศๆค่ะ ก็สำหรับกลุ่มสิ่งแวดล้อมของเราก็ขอจบการ present เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ